ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พิมพ์ต้องบอกว่าดวงดาวอ่ะจัดสรรให้คนสี่ลัคนาราศีมีดีที่ตัวเอง มีทั้งดี มีทั้งเด่น มีทั้งดัง มีชื่อเสียง มีเงินทอง รวมถึงโชคลาภที่มาแบบฟลุกๆด้วยนะ สำหรับสี่ลัคนาราศีที่ว่านั่นก็คือลัคนาราศีพฤษภ ลัคนาราศีเมถุน ลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็ลัคนาราศีธนู เริ่มกันเลยค่ะที่ลัคนาราศีพฤษภ พิมพ์ต้องบอกว่าลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะมีดาวพฤหัสบดีที่ถอยหลังกลับไปอยู่ในเรือนการเงิน แล้วพฤหัสบดีเนี่ยนะเขาเป็นดาวที่เกี่ยวกับในเรื่องของการขยาย ขยายตัวในเรื่องการเงินการทอง ขยายตัวในเรื่องที่คุณหมายมั่นตั้งใจไว้ในทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเสี่ยงโชค ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการคุยเจรจาหรือทำอะไรในช่วงเวลาที่พิมพ์ว่ามานี่แหละนะคะอ่าต่อกันเลยค่ะที่ลัคนาราศีเมถุน น้องเมเนี่ยนะพิมพ์ต้องบอกว่าดาวพระศุกร์เนี่ยนะได้เข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิอ๋อศุกร์เนี่ยเขาเกี่ยวในเรื่องอะไรล่ะเงินทอง ศุกร์เนี่ยมาในเรื่องความรักมาในเรื่องโชคลาภโชคดีเรื่องต่างๆนานาน่ะที่เมย์มีความสุขน่ะแล้วเขาอยู่หน้าบ้านเลยนะเขาได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะเพราะฉะนั้นให้เกียรติตำแหน่งเขาด้วยในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงมีความสุขที่ยิ่งใหญ่มีความสดใสที่ออร่ากระจายแน่นอนแล้วมีหนำซ้ำพระฤหัสบดีทับตัวเมส่งเสริมมาเพิ่มทำให้อะไรล่ะขยับขยายไงพระฤหัสเนี่ยนะเขาเป็นดาวแห่งเขาเรียกว่าสิ่งที่ต้องขยายขยายในเรื่องอะไรในเรื่องของความสุขไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์ก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาที่มีความโชคดีด้วยตัวของตัวเองเลยนะต่อกันเลยค่ะที่ลัคนาราศีสิงห์สิงห์เนี่ยพระฤหัสบดีเนี่ยเขาถอยหลังกลับไปอยู่ในเรือนลาภะลาภะแปลว่าอะไรลาภะก็แปลว่าโชคลาภโชคดีความสำเร็จที่ได้มาโดยง่ายโอ้ในช่วงเวลานี้สิ่งที่คิดอะไรไม่ออกอ๋อสิ่งกำลังคิดอะไรอยู่กำลังวางแผนอะไรอยู่ก็รู้สึกเลยว่าช่วงเวลานี้สมองมันไบรท์มากเลยอะใสมากเลยอะก็มีความสดชื่นสดใสที่จะคิดหาทำอะไรในสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วช่วงเวลานี้คุณเองอาจจะได้ในเรื่องเงินเงินทองทองแบบชนิดที่ว่าฟลุกฟลุกด้วยนะจ๊ะสิงจ๋าเพราะว่าลาภะเด่นมิใช่ย่อยเลยตัวสุดท้ายเลยลัคนาราศีธนูค่ะธนูเนี่ยนะเขามีดาวพระศุกร์ทับลัคนาได้ตำแหน่งมหาจักรเพราะฉะนั้นเนี่ยพระศุกร์ดวงเนี่ยเด่นมากมาจากเจ้าเรือนลาภะด้วยในช่วงห้วงเวลาที่พิมพ์ว่าเนี่ยลาภะทับตัวก็ทำให้ธนูเนี่ยมีดีด้วยตัวเองหยิบจับอะไรก็แล้วแต่มีโชคลาภด้วยตัวเองแน่นอนพระฤหัสบดีเล็งมาโอ้โหได้รับความ อุดมสมบูรณ์อีกแล้วช่วงเวลานี้ดิฉันก็ต้องขยายออกข้างหรือเปล่าคะเนี่ยเออก็จะมีความแบบนี้แหละในช่วงเวลานี้ก็เหงาตัวก็เลยต้องมาขอคุยกันหน่อยนะเออพิมพ์เนี่ยช่วงเวลานี้ก็รู้สึกเลยว่าเออก็มีความสดใสขึ้นในใจจริงๆนะก็เลยอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆให้ทุกๆคนได้รู้ว่าใครที่อยู่ในลัคนาไหนถ้าคุณรู้ลัคนาแล้วเนี่ยนะคุณจะรู้เลยว่าช่วงจังหวะชีวิตของคุณเป็นยังไงอ๋ออันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเคล็ดลับดีๆในช่วงเวลาสั้นๆละกันยังไงใกล้ปีใหม่แล้วนะคะขอให้ทุกๆคนทุกๆท่านพบแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปสามคำที่อวยพรกันเลยค่ะคุณรวยรวยรวยนะจ๊ะเพื่อนจ๋าบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ